เฮ้ยนุ้ยกล่องอะไรวะเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ใครเอาอะไรมาวางอ่ะ
มึงสั่ง สั่งของหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่ได้สั่ง
เอาอะไรมาวางวะ
ไปดูใกล้ๆดิอะไรอ่ะ
กล่องอะไรวะเนี่ย จะเข้าบ้านแล้วนะเนี่ย อืม อันนี้นะครับ อ่าไม่ทราบใครเอากล่องมาวางนะครับของก็ไม่ได้สั่งนะครับกล่องอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับวางไว้หน้าบ้านกำลังจะเข้าบ้านนะครับออกไปข้างนอกมานะครับนี่นะครับกล่องอะไรไม่รู้นะครับมาวางอยู่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวนะครับ หนุ่ยไปเอามีดมาเปิดดูดิเป็นอะไรอ่ะเนี่ยไม่ได้สั่งของมาด้วย ก็ไม่รู้ว่าเป็นยาบ้งยาบ้าป่ะครับผมก็ถ่ายไว้ก่อนนะ ต้องดูนะครับว่าเป็นอะไรเราก็ไม่ได้สั่งของด้วยนะครับ อ๋อเป็นตู้ปลาครับเป็นตู้ปลานะครับอ๋อรู้แล้วนะครับอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นตู้ปลาที่แบบว่ามีอุปกรณ์ครบเลยนะครับมี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง นะ ไปไปเดี๋ยวเข้าบ้านไปเลยนะครับ สวัสดีครับ Nano K Fish World นะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับอ่า มันอย่างนี้นะครับพอดี กล่องนะครับไอ้กล่องที่วางอยู่หน้าบ้านผมตอนแรกผมถ่ายคลิปไว้นะครับให้แฟนผมถ่ายเลยเพราะว่ากล่องเนี่ยไม่รู้คือคุยกันแล้วนะครับถามแล้วว่าเราไม่ได้สั่งของอะไรนะครับก็คิดว่าตอนแรกนี่ก็เป็นของพวกเคอรี่อะไรพวกนี้แต่จริงๆพวกเคอรี่อะไรพวกนี้มันก็จะโทรแจ้งเราก่อนนะครับว่าจะมีของมาส่งหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือว่า ใครเอาอะไรมาวางทิ้งไว้หน้าบ้านผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเออผมก็เลยถ่ายไว้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เปิดออกมานะครับ พอเปิดออกมาเห็นเรารู้แล้วว่าเป็นอะไรนะครับก็คืออย่างนี้นะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับอยู่อยู่ราชบุรีนะครับไม่ขอเอ่ยนามแกแกไม่ขอเอ่ยนาม แกก็เอาจดหมายนะครับอ่าใส่ไว้ในเนี้ยนะครับว่าอุปกรณ์พวกนี้แกไม่ได้ใช้แล้วก็คือซื้อมาเลี้ยงปลา นะครับซื้อมาเลี้ยงปลาอยู่พักหนึ่งนะครับพอดีแกเบื่อนะครับก็คือไม่มีเวลาดูแลนะครับแล้วปลาที่ซื้อมาเลี้ยงกุ้งหรือเลี้ยงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับที่คุยกันนะครับที่คุยกัน นะครับก็ เลิกเลี้ยงนะครับพอเลิกเลี้ยงก็ไม่รู้ว่าจะอุปกรณ์เนี้ยไปทิ้งมันก็ ไงอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เนี่ยทางช่องเราเนี่ยแหละครับก็ ก็คุยกันได้คุยกันแล้วก็มีแกก็ขอเบอร์โทรผมแหละนะครับผมก็ให้แชทไปคุยกันในใน Facebook นะครับ ที่ Nano OK นะจ๊ะมันก็เลยกลายเป็นว่าคุยกันแล้วแกก็บอกว่าถามที่อยู่ผมก็ส่งพิกัดให้นะครับแต่เมื่อกี้อ่ะเผอิญผมออกไปข้างนอก นะครับไปธุระข้างนอกแล้วก็ อ่าคุยกันเนี่ยคุยกันเป็นเดือนแล้วนะครับคุยกัน คุยกันนานแล้วอ่ะมันก็เลยผมก็คิดว่าคุยกันเล่นๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวังว่าเขาจะเอาของมาให้หรืออะไรยังไงนะครับก็ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้สนใจนะครับแต่พอเห็นของก็รู้แล้วก็ มีจดหมายน้อยแนบมาเนี่ยเราก็รู้ว่าอ๋อโอเคแล้วเป็นเป็นของคนนี้แหละเป็น เอฟ ซี นี่แหละเอามาให้นะครับก็คือก็คงว่างวันนี้นะครับแล้วมาทิ้งไว้หน้าบ้านแล้วฝนมันก็ตกอึมครึมด้วยนะผมก็ แล้วมาจังหวะที่ว่าผมไปซื้อของนอกด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณก็เนี่ยอย่างเงี้ยผมถึงบอกว่า เพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ยในในช่องนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับอย่างเวลาผมจะเลี้ยงปลากัดนะครับก็คนก็เอาชั้นมาให้เพื่อนพ้อง ก็เอาชั้นไปเสียไปวางปลากัดนู่นนี่นั่นนะครับก็บางทีของไม่ได้ใช้แล้วผมไม่ได้ถือนะผมถือว่าเป็นข้อดีเพราะว่าบางทีอุปกรณ์พวกนี้บางคนเขาไม่ได้ใช้ นะครับแต่บางทีเอามาเยอะมากก็ไม่ไหวนะผมก็พยายามจะทายทิ้งไปบ้างแล้วเพราะว่ามันมันเยอะเกินเราก็ดูแลไม่ไหวเหมือนกันบางที ไม่มีเวลาล้างมันแต่อันเนี้ยก็คือเขามาให้นะมีน้ำใจเราก็โอเคนะแล้วมันมันตู้มันไม่ใหญ่ผมดูแล้วอะที่คุยกันก็คือเหมือนตู้เลี้ยงกุ้งอะตู้ประมาณยี่สิบนิ้วสิบนิ้วอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้ดูของ นะครับก็ถือว่า อ่า อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็เป็นในนี่ไปถือว่าขอบคุณไปเพราะว่ามันเนี่ยเพื่อนพ้องน้องพี่ก็แบบนี้ครับมีแล้วแบ่งปันกันแล้วบางคนอยู่แถวนี้นะครับก็ เอามาให้แล้วก็ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปดูว่าในกล่องมันมีอะไรอยู่บ้าง <laughs> ดีที่ไม่เป็นยาบ้าเออเอามาวางระบงระเบิดเปล่าเราก็ไม่รู้นะเออแต่คงไม่มีระบงระเบิดใครก็คงไม่มาอะไรกับเราเพราะว่าช่องนี้มันเป็นช่องแบบพี่น้องกันนะเออเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นนะครับก็จะไปดูว่าในกล่องมันเขาเขาให้อะไรมาบ้างอ่าต้องคุยอย่างนี้นะครับคือบางคนไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยพวกนี้มีประโยชน์สำหรับคนใช้แต่ว่าผมเฉยๆนะเพราะว่าจริงๆไอ้ตู้แบบนี้มันเป็นตู้ที่แบบว่า อ่าไม่ได้ผมไม่ได้เคยซื้อตู้แบบนี้เลยนะไอ้ที่เขาบอกเนี่ยแต่ผมจะไปดูว่าตู้มันเป็นแบบไหนนะไปไปไปดูกันครับ อ่ะนี่นะครับกล่องน้อยที่ว่านะครับก็ มาแบบนี้นะครับผมก็งงเหมือนกันนะแต่ผมเมื่อกี้แกะตรงหน้าบ้านไปแล้วนะอืมแต่เขาไม่ได้ส่งเคอร์ลงเคอรี่อะไรน่าจะมารถส่วนตัวแหละ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดไปพร้อมๆกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ เขาก็แพ็คมาให้อย่างดีเหมือนกันนะ เนี่ยก็จะมีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อันนี้เป็นปั๊มน้ำนะครับอันดำๆเนี่ยปั๊มน้ำอันนี้เป็นปั๊มน้ำนะครับที่แบบใช้แล้วนะนี่รอยใช้แล้วนะผมไม่ได้ซื้อมือหนึ่งแล้วมามาทำคอนทงคอนเทนต์เลยไม่ใช่แล้วผมไม่นิยมนะเนี่ยที่เขาบอกว่าตู้เลี้ยงกุ้งผมยังบอกว่าเก็บไว้เถอะตู้เลี้ยงกุ้งผมไม่ไม่ซื้อหรอกมันแพง เออตู้แบบเนี้ยตู้อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็น อ่า กองน่าจะเป็นกองนะ อันนี้ก็จะเป็นไฟ นะ อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ระบบกรองเขาอะไรเขานะครับ แล้วก็จะมี เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดหินนะ มีหินมีอะไรเขาก็มาให้หมดนะ อ่าเดี๋ยวก่อน เนี่ยมีหิน มีหินมีทรายอะไรอยู่ครบตู้ก็จะเป็นตู้จอโค้งๆแบบนี้แหละที่เขาบอกผมนะ นะอันนี้ที่เขาบอก นะครับ ก็ตู้เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับมันก็ อ่าตอนแรกผมก็บอกว่า ผมจะไม่เอาเนาะที่คุยกันนะแต่ว่าน้ำใจอะนะเราก็ไม่กล้าไปนี่เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ นะครับไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็เลยว่าตู้นี้น่าจะเป็นตู้เลี้ยงไม้น้ำนะครับเท่าที่คุยกันเนี่ยเขาเขาเขาเลี้ยงไม้น้ำแล้วก็กุ้งแคะอะไรทุกอย่างเนี่ยแหละนะครับเพราะยังมีดิน นะ มีดินเนี่ยลอยยังยังนี้อยู่นะครับเลี้ยงอยู่เนี่ยก็ดินก็มีอยู่นะครับ อ่า ไม่ได้ซื้อใหม่นะเดี๋ยวบางคนบอกไอ้นี่มึงซื้อใหม่หรือเปล่ามาทำคอนเทนต์หรือเปล่านะไม่นะเพราะว่าอันเนี้ย เขามาให้นะครับมันเป็น คือยังไงอ่ะเป็นน้ำใจกันนะครับเขาเป็น เอฟ ซี ที่ช่องแล้วก็คุยกันแล้วเขาก็ชอบนะครับก็บอกว่าคือเขาไม่ได้ใช้จริงๆก็เหมือนกับว่า ผมก็คุยกับเขาเขาเห็นผมทำคลิปพวกปลาหมอไทเกอร์นะตัวเล็กๆเขาก็บอกมาเลี้ยงหมอไทเกอร์ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกอ่าโอเคถ้างั้นเอามานะครับเพราะว่า ก็ถามว่าอยู่ที่ไหนนะครับแกก็บอกว่าอยู่แถวราชบุรีเหมือนกันนะครับผมก็บอกอ่าโอเคผมก็ส่งพิกัดให้นะครับแต่ว่า ก็อย่างที่ผมบอกคุยกันเป็นเดือนแล้วนะครับคุยกันไปเป็นเดือนนะครับก็ไม่คิดว่าจะเอามาให้นะครับไม่คิดว่าแกจะเอามาให้นะครับถามว่า คือไอ้ที่ผมดีใจไม่ใช่ว่าดีใจที่ได้ตู้ปลาอย่างนี้นะเพราะผมไม่ใช่เด็กแล้วผมอายุห้าสิบกว่าแล้วต้องคุยตรงๆนะครับช่องนี้ก็อย่างที่รู้กันผมเป็นคนคุยตรงคุยชัดเจนนะครับ คือไอ้ที่ดีใจก็คือ อ่าอย่างน้อยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยก็เป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันจริงๆนะหลายคนนะครับหลายคนที่ให้ของผมมานะครับบางคนเนี่ย อ่าจะคิดว่าของพวกนี้มันไม่มีค่า นะของเก่าเออเป็นของเก่าจะเอามาทำไมของเก่าอะไรประเภทเนี้ยคือจริงๆมันเป็นน้ำใจนะน้ำใจเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องของเก่าหรือของใหม่ผมคุยอย่างนี้นะสำหรับช่องผมนะ อย่างผมบอกว่าผมจะเลี้ยงปลากัดอ่าผมยกตัวอย่างนะ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ดูคลิปอยู่แล้วก็รู้จักกันหรือว่าอะไรเงี้ยก็เตรียมชั้นเตรียมอะไรไว้ให้นะครับเพื่อจะทำนะครับให้มาวางปลานะครับ ให้แล้วให้อีกจนผมบอกว่าพอแล้วเต็มบ้านแล้วสุดท้ายก็ไอ้ชั้นที่เขาให้มา มันก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับแต่ก็มีน้ำใจเราก็จะปฏิเสธกันก็ มันก็เสียน้ำใจกันเปล่าๆนะครับ ก็ เหมือนเหมือนเพื่อนพ้องน้องพี่มีน้ำใจแหละ เราก็ต้องรับมาก่อนนะครับบางทีรถเก๋งไปแล้วขนชั้นกลับมาบ้านนะครับโอเคมันก็เอามานะครับก็ไม่ใช้อย่างนี้ก็ไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ ก็เหมือนกันเหมือนตู้นี้นะครับเหมือนตู้นี้นะครับที่แบ่งปันมานะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ นะครับขอบใจแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่องนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับน่ารักกันทุกคนนะครับเพราะว่า หลายคนก็ดูนะครับหลายคน มีคอมเมนต์มาอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็มาคุยกันในช่องเนี่ยแหละครับนะมีอะไรก็คุยกันปรึกษากันอันไหนที่ผมรู้ผมก็พูดไปนะครับอันไหนที่ไม่รู้เราก็บอกว่าไม่รู้นะครับมันมัน มันยังไงอ่ะเพราะไอ้ ด้วยด้วยที่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เทคโนโลยีอ่ะต้องเรียกเทคโนโลยีมันก้าวล้ำไปไกลทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าปลาคุณจะเป็นโรคหรือปลาคุณจะ ไม่สบายหรือคุณจะเลี้ยงปลานู่นปลานี่นะครับเราก็สามารถสอบถามกันเบื้องต้นได้ก่อนจะไปซื้อปลามาเลี้ยงเพราะปลาแต่ละอย่างก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นบางอย่าง ก็หลายๆคนบางทีก็พี่ครับผมมือใหม่ครับอยากเลี้ยงนู่นนั่นอ่ะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมบอกก็คือก็แนะนำกันไป ตามที่เราพอรู้นะตามที่เราพอรู้เพราะว่าอะไรที่เวอร์ไปพูดไปเนี่ย ไปแนะนำเขาแล้วเนี่ย ต้องให้มันเอาอย่างนี้ต้องให้ถูกใจคนเลี้ยงไม่ได้ถูกใจเรานะครับไอ้คนแนะนำเนี่ย มันก็อยากหมดแหละอ่ะเดี๋ยวผมยกตู้ขึ้นมาให้ดูก่อนว่าตู้เขาจะเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่นะครับตัวตู้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตู้ที่ผมไม่เคยเลี้ยงนะไอ้พวกกุ้งแคะกุ้งเคอะอะไรพวกเนี้ย แต่อุปกรณ์พวกนี้ผมถือว่าไปซื้อก็คงจะหลายร้อยอ่ะไม่หลายร้อยก็คงจะพันนึงอ่ะอืมเนี่ยจะมีกองพวกนี้มาให้นะครับกองที่ว่า น่าจะเกาะแบบไหนผมก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่ามันเป็นกองแหละนะแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับไฟพวกนี้น่าจะจะเลี้ยงกับต้นไม้อะไรพวกนี้ไม้น้ำนะผมไม่ถนัดหรอกพวกนี้นะครับก็อาจจะมาเลี้ยงปลาหมอไทเกอร์แหละนะเพราะมันมีหินมีอะไรแต่เดี๋ยวดูก่อนไม่แน่เหมือนกันคนเรามันอาจจะอยากเลี้ยงอย่างอื่นขึ้นมาก็ได้แต่อุปกรณ์เรามีแล้วนะครับก็ เอฟ ซี เราแบ่งมาให้แล้วก็ ดีใจนะผมบอกเลยมี เอฟ ซี แบบนี้แล้วก็ เอฟ ซี ผมน่ารักทุกคนนะเออเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมน่ารักทุกคนในช่องนี้นะครับ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก็เพราะว่า เมื่อกี้เลี้ยวรถเข้ามาผมยังเฮ้ยใครเอาอะไรมาวางหน้าบ้านวะแต่ตอนแรกอะ กะว่าเฮ้ยให้มันเป็นหลักฐานเพราะว่า อ่าที่ถ่ายไว้ให้มันเป็นหลักฐานเพราะว่าถ้าเผื่อมันมีปัญหาเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้สั่งของไง นะผมไม่ได้สั่งของเคอรี่ไม่ได้สั่งอะไรเพราะฉะนั้นมันต้องไม่มีไม่ ผมออกไปไม่นานนะออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับไปทำธุระข้างนอกชั่วโมงหนึ่งก็ อ่าและอีกอย่างถ้าเป็นพวกของสั่ง Lazada หรือ เคอรี่อะไรหรืออะไรพวกเนี้ยที่เขามาส่งเขาต้องโทรหาเราก่อนนะครับอันนี้ไม่มีไม่มีแล้วก็นี้ด้วยด้วยเรื่องเรื่องนะ เอฟ ซี คนนี้เขาก็ คุยกันนานแล้วผมก็คิดก็ก็ไม่ได้เห็นแกส่งอะไรมาก็ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นตู้ปลาที่แกคุยกันไว้แต่พอเห็นแล้วรู้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าตู้เลี้ยงกุ้งนะครับเพราะว่าเปิดฝามาผมก็รู้แล้วว่ามันเป็นตู้เลี้ยงกุ้งนะครับตู้มันจะเป็นขอบมนๆแบบนี้นะแล้วเป็นตู้ไม้น้ำนะมันก็จะมีกองพวกนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็ อ่าถือว่า ยังไงอ่ะ ก็ได้อุปกรณ์ใหม่อีกอันหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับเขาไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็แบ่งปันมานะครับก็ถือว่า อ่าได้ที่เลี้ยงปลาอีกอันหนึ่งนะครับคราวนี้จะเลี้ยงอะไรก็ ก็คอมเมนต์กันมานะครับจะให้ผมเลี้ยงอะไรแต่ไอ้กุ้งเกิ้งอะไรผมไม่เลี้ยงนะผมบอกก่อน โอ้ผมไม่ถนัดเลยกับกุ้งนะครับผมอาจจะมาใส่ปลาหมอไทเกอร์นี่แหละผมคิดนะเพราะมันมีลูกปลาอยู่ชุดหนึ่งที่ว่า เริ่มออกมาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะไว้สวยๆหรือจะยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ว่ามีอุปกรณ์แล้วแต่ตู้เขาไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็ประมาณยี่สิบนิ้วได้ไม่เกินนี้หรอกประมาณยี่สิบนิ้วแหละ นะ แต่ก็ เอานะนะครับเพราะว่าเรามีอุปกรณ์อีกใบหนึ่งก็ดีกว่าไปซื้อเพราะซื้อผมว่าน่าจะ ผมไม่เคยซื้อตู้แบบเนี้ยผมว่าน่าจะหลายร้อยอยู่นะครับก็ประมาณ ถ้าให้ผมตีราคานะ ของใหม่ๆนี่ ก็น่าจะประมาณ สี่ห้าร้อยได้ไหมตู้แบบเนี้ยนะกองด้วยอุปกรณ์ด้วยก็น่าจะตกประมาณพันนึงอะประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เลี้ยงแล้วพอคนไม่ได้เลี้ยงแล้วเนี่ยเขาก็ อ่าทิ้งไว้เขาเขาก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขานะครับแต่มีประโยชน์สำหรับเรานะครับเพราะอย่างผมเนี่ยดูอ่ะผมให้ดู ตู้ปลาผมมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย เออรอบตัวนะครับก็ก็มีแต่ตู้ปลาแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกเนาะก็คนเลี้ยงปลานะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันขาดไม่ได้นะครับพวกตู้ปลาอุปกรณ์ใส่ปลานะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบใจนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับที่เล็งเห็นแล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะครับไม่รังเกียจนะครับผมไม่รังเกียจว่าเป็นของมือสองของเก่าอะไรพวกนี้นะครับมีน้ำใจให้กันก็โอเคนะครับก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ดีกว่านะครับตอนแรกผมก็จะเอาคลิปไป อ่าถ้ามันมันเป็นของที่ผิดกฎหมายหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยเราเดี๋ยวนี้ยุคนี้บ้านเรามันเป็นอย่างนี้นะท่านใดก็เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดในในในช่องถ้ามีคนเอาของมาวางหรืออะไรพวกเนี้ยที่เรารู้สึกเราไม่ได้สั่งผิดสังเกตให้ถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับตอนแรกผมก็จะเอาคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานนะครับแต่พอมันเป็นอย่างนี้อ้าวมันเกี่ยวกับปลาผมก็เลยเอามาลงช่องปลานี่คือเหตุผลนะ นี่คือเหตุผลเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่ง อะไรอย่างเงี้ยมันคือเหตุผลเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องปลานะครับแต่ถ้าเป็นพวกอะไหล่รถยนต์อะไรก็ไปเรื่องรถยนต์ไปนะครับ ไม่ใช่ไม่เคยมีนะอย่างอะไหล่รถยนต์ก็มีคนเคยเอามาให้ผมนะเออมาคุยคุยกันแล้วก็อันนี้ผมไม่ได้ใช้นู่นนี่นั่นก็เอามาแล้วก็มาวางไว้หน้าบ้านแบบนี้แหละบาจังหวะผมออกไปข้างนอก มีมีมีเคสนี้มีนะครับแต่ไม่ได้บ่อยนักนะครับก็ ไม่ได้บ่อยนักนะครับก็อันนี้ก็ถือว่า อ่า คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ดีกว่านะครับก็ถือว่ามี เอฟ ซี ดีมีเพื่อนดีเหมือนมีเพชรเออโอเคมาประมาณนี้มาเออแล้วก็อ่าขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make